สช่เลยครับชื่อสุเกศมณานครับชื่อเล่นชื่อพีมครับผมจบจากอะไรคะจบจากอาสาชันสุดการการครับสอบติดคณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรคะสอบติดคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมังสิตครับรู้กสอบติดเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่าก็โล่งนะครับที่ได้คณะที่ตัวเองชอบสักทีนึงมลอะไรเลยทีเลือกเรียนที่มังสิตครับมังสิตก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ดังนะครับแล้วก็มีคนจบไปทํางานในหลากหลายรูปแบบนะครับผมก็เลยแบบว่ามีความสนใจที่จะเข้าค อะไรบ้างคะผมก็ลงเป็นคอร์สเองความถนัดก,กับสัมภาษณ์นะฝึกพูดสัมภาษณ์นะว่าให้พูดให้โฟล์ขึ้นรู้ว่าแนวครับว่ากรรมการครับอาจจะถามเราในรูปแบบไหนบ้างแล้วก็ได้สุดการปฏิบัติครับเรื่องการตวงการช่างวัดอะไรประมาณนี้ครับแล้วเราประทับใจอะไรบ้างคะตั้งแต่ที่เดินเข้ามาก็เจอเพื่อนเยอะก็คือมีคนติดทันตะมีคนติดเอฟฟัดเหมือนกับผมก็มีครับทุกคนครับคือเฟรนลี่ครับคุณครูก็น่ารักครับ ก็มาเรียนกันดีนะครับก็คุณรครูน่ารักทุกคนน่ารักเฟรนลี่มากๆครับผมพี่ๆทุกคนแบบงานซ้ำไม่เคยดีที่สุดปัดน้องให้กำลังใจคนที่ยังสอบไม่ปิดะ่ะไม่เป็นไรครับก็ถือว่าสู้ๆครับผมยังมีปีหน้ายังมีโอกาสครับแน่จริงติดจริงต้อง MS t m s t m e d ครับ